อยากรู้เหลือเกินใครคนหนึ่งบังเอิญใช่
ไอ้ศักดิ์มันตายแล้ว แล้วแกทำไงต่อไปวะ
เราก็ต้องหาพยานเชื่อมโยงระหว่างไอ้ศักดิ์กับนายคมสัน ฉันเชื่อว่าทุกอย่างต้องกระจ่าง
แต่ฉันคิดว่าเพลินยังไม่ตาย ถ้าตายแล้วอ่ะเราก็ต้องพบศพสิวะ
ฉันยังคิดอย่างนั้นเหมือนกัน ไอ้เพลินน่ะมันลูกทะเล มันไม่ตายง่ายๆหรอก
ใช่ ฉันขอถามให้หน่อย แกอยากให้เพลินตายหรือรอด
ก็ต้องอยากให้รอดสิวะ เพราะว่าเพลินเนี่ยเป็นคนเดียวนะที่จะเชื่อมเรื่องราวทั้งหมด ไอ้ชาญ ฉันเนี่ยแยกเรื่องส่วนตัวเรื่องงานได้นะเว้ย
นี่เจ๊ขา นี่เจ๊เป็นอะไรเปล่าคะเนี่ย
นางเจนนี่ ถ้าแกรักใครแล้วเขาไม่มีใจให้แกเลยอ่ะ
อืม
แกจะทำยังไงหรอ
ก็ทำใจสิคะเจ๊ ยากเลย
ถ้าฉันทำใจก็เท่ากับว่าฉันยอมแพ้นะสิ
อืม โหเจ๊ขา เรื่องความรักนะคะ เจนนี่ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่เจนนี่คิดว่านะ เราอ่ะควรจะเลือกรักคนที่เขารักเราดีกว่า ไม่งั้นนะนะเราต้องมานั่งเสียเวลางอนง้อกันแบบเนี้ยเปลืองเสียเวลาเวลาเปล่าๆค่ะเจ๊
นี่ ถ้าฉันรักใครอะนะฉันไม่คิดว่ามามัวเสียเวลาเสียใจอะไรหรอก นี่นางเจนนี่ เอานี้ไปด้วยนะเพราะเราก็ชอบกิน
โอ้ยเจ๊ขาอันนู้นก็ชอบกินอันนี้ก็ชอบกินพี่เพร์ลก็ชอบกินหมดแล้วค่ะตลาดเนี้ยแหมเอารถหกล้อมาขนดีไหมคะ
อืมนางเจนนี่ เอาไปเลย
อะไรอะไร
อืม
โอ้
บนนั่นในแกอยู่ได้เอาไปด้วยนะปลาลิ้นหมาเพลินก็ชอบ
อืมตอนนี้หมาแยะเออเดี๋ยวมาเอานะคะเจ๊เราด้วยโอ้โหว้ายปลาอะไรเนี่ย กินแล้วปากเห่ามันหมา
ร่าเริงจริงนะครับคุณอ้อย
มาเร็วกว่าที่คิดไว้นะจ๊ะ
แกไอ้คมสัน แกลูกฉันขึ้นมานะ ได้ยินไหม
ลูกของจ่าสบายดี จ่าไม่ต้องเป็นห่วง ปล่อยมือก่อนดีกว่าเราจะได้คุยกันถนัดถนัด
นี่แกต้องการอะไร
สายของฉันรายงานมาว่าไอ้เพลินมันยังมีชีวิตอยู่ ฉันอยากได้ความร่วมมือจากจ่า
ความร่วมมืออะไร
ถ้าจ่ากำจัดไอ้เพลินได้ จ่าก็จะได้ลูกของจ่าคืน
เฮ้ย
พร้อมเงินก้อนโต พอที่จะทำให้ชีวิตของจ่าสบายสบายไปตลอดชีวิต
แต่ว่าฉันจะทำได้ยังไง ฉันเป็นตำรวจนะ ฉันไม่ใช่พวกนักค้ายาหรือว่าฆาตกร
จ่าลองคิดดู ตำรวจยิงผู้ร้าย ถือว่าเป็นการวิสามัญ ไม่ใช่ฆาตกรรมหรือว่าฆาตกร ถ้าจ่ากำจัดไอ้เพลินได้ เราสองคนก็ได้รับประโยชน์อย่างเต็มๆ จ่าก็ได้ลูกของจ่าคืนพร้อมเงินก้อนโต จ่าลองคิดดู หรือว่าจ่าอยากให้ผู้กองสมชาย จับลูกของจ่าเข้าคุกก็ตามใจ
ลองเก็บตัวเงียบ เหนื่อยมามากลองอยู่เงียบๆหยุดดูบ้างไม่สนใจผู้ใด ไม่ต้องการของเกี่ยว ไม่ออกไปเที่ยว เบื่อคนมากพอเจอเธอเข้า ก็ทำยากทั้งที่เคยตั้งใจ พักหัวใจช่วงหนึ่ง ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจ ก็เธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งได้ใกล้เธอคนดียิ่งมีใจให้เธอมากทุกวัน รักเธอแล้วใจก็มีเสียง
สวัสดีค่ะผู้กองผู้กองมาดูโชว์เหรอคะมาเดี๋ยวเจนนี่จัดโต๊ะให้นะคะมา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 
เจ๊อ้อยอยู่ไหนเจนนี่
เจ๊อ้อยเหรอคะเจ๊อ้อยตอนนี้กำลังยุ่งอยู่ค่ะเดี๋ยวเจนนี่ไปตามให้นะคะ
ฉันไปด้วยแล้วถ้าเจอเพลินเมื่อไหร่เนี่ยจับได้เลยนะจ่า
แรงเหมือนเก่าเหมือนใจเต้นแรงอยู่กลางแสงไฟ
เพลินไหนอะคะไม่เห็นเพลินรู้จักมาก่อนเลยค่ะ
โกหกมันไม่ดีนะเจนนี่
จาก
ตกนรกแน่นอน
แค่มีเรา
เออ
ทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา
เพลินอยู่ไหนเจนนี่
มีเธอเป็นเสียงเพลง
เพลินไหนอะคะผู้กองเจนนี่ไม่รู้จักหรอกค่ะ
งั้นไม่เป็นไร พาฉันไปหาเจ๊อ้อยแล้วกัน เจนนี่
ก็ได้ค่ะ ใช่เลยค่ะ
จังหวะใจเต้น บอกเธอใช่
ใจโชว์นะ
คนอื่นว่าไม่
ใช่ไหมคะ
ก็ว่าใช่เพราะว่าใจฉันเอง รักเสียงเพลงของเธอ
เจ็บนิดนึงนะ โอ้ย
ขอบใจมากนะเจ๊อ้อยที่ช่วยเหลือผม
เพลิน อ้อยบอกแล้วไงว่าไม่ต้องขอบใจ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรของเพลินน่ะทุกอย่าง อ้อยเต็มใจทำให้เสมอนะ
ผมอยากกลับบ้าน
ไม่ได้นะเพลิน ถ้าเพลินกลับไปตอนนี้มีหวัง
เจนนี่ห้องเจ๊อ้อยอยู่ที่ไหน
โถผู้กองหนูจะไม่รู้ได้ไงล่ะคะว่าเจอยู่ที่ไหนอะค่ะ
ตายแล้วเพลินผู้กองมาทำยังไงดี แล้วนี่ผู้กองรู้ได้ยังไงว่าเพลินอยู่ที่เนี่ย
ผมไม่ได้ทำผิดอะไร ให้มันรู้กันไปเลยดีกว่า
เพลินหยุดไม่ได้นะ ไม่ได้เด็ดขาด เอาอย่างนี้ อ้อยมีวิธีของอ้อย
เอ้าเนี่ยค่ะเจ๊อ้อย
ผู้กอง มีธุระอะไรกับฉันเหรอคะ
เพลินอยู่ไหนครับเจ๊อ้อย
ก็ เพลินตายไปแล้วไม่ใช่เหรอคะผู้กอง ผู้กองอย่าบอกนะคะว่าผู้กองเจอเพลินแล้วอะ
อย่าโกหกผมนะครับ บอกมาซะดีๆว่าเพลินอยู่ไหน
แล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ
งั้นผมค้นนะ
ตามสบาย
เร็ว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 เพลงจบแล้วหรอเร็วเร็วเร็วหน้านอกจะเข้าเร็ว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  เร็วเร็วเร็วค่ะเร็วเลยค่ะจ้าค่ะรถเลยค่ะรถเลยค่ะรถเลยค่ะไปเร็วสิคะเร็วสิคะแหมเดี๋ยวนมหลุดแหม
จ้า งั้นค้นทุกซอกทุกมุมเลย
ไป ใครเป็นแผล
ฉันนี่ไงที่เป็นแผล
ไหนล่ะแผล
อยากดูไหมล่ะ
บอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าเอาไอ้เพลินไปซ่อนที่ไหน
อะไรกันจ้าเพลินอะไร
เฮ้ย
ตบสิ ตบเลย ถ้าจ่าตบฉันนะอย่าหวังว่าจะได้ออกจากร้านเนี้ย แล้ววันนี้ จ่าจะได้เห็นดีกัน ว่ากระเทยก็มีมือมีตีนเหมือนกัน
น้อย
จ้า ทำอะไรอ่ะ ผมบอกให้จ่ามาตรวจค้น ไม่ได้ให้จ่ามาข่มขู่คนอื่น
ไม่พบอะไรครับ
คุณอ้อยครับ คุณทำแบบนี้ มันไม่เป็นผลดีกับเพลินนะครับ
ฉันทำอะไรคะผู้กอง ผู้กองก็เห็นอยู่ว่าเพลินไม่ได้อยู่ที่นี่
คุณไม่เข้าใจผมอ่ะ
คุณต่างหากล่ะที่ไม่เข้าใจฉัน
คุณอ้อย คุณจำไว้เลยนะ แล้วคุณจะเสียใจกับสิ่งที่คุณทำในวันนี้มากที่สุด
รอคนจะมาคนจะมามองตารอใครจะมาใครจะมาดูแลรอไปนานๆฉันก็ชักท้อแท้หวังไว้แค่เนี้ยแค่ได้พบเจ้าชายพอไม่จะมาไม่จะมาวนเวียนเธอยังเนียนเนียนเนียน
เป็นยังไงคะผู้กอง ดูซะให้พอใจ เดี๋ยวจะหาว่าฉันน่ะไม่ให้ความร่วมมือ
พวกเรา กลับ
ระวังตัวให้ดีเถอะไอ้พวกผิดเพศ อย่าคิดว่าผู้กองให้ท้ายแล้วจ่าเสกจะกลัวนะเว้ย
อืมจ่าก็ผู้กองไม่ได้แค่ท้ายนะคะให้ทั้งตัวแล้วก็หัวใจเจ๊อ้อยเลยล่ะค่ะจะได้ confirm
ฮะ
นี่นางเจนนี่ แล้วแกไปซ่อนเพลินไว้ที่ไหน
เซ็งพอตอนกลางวันก็ยังซึมซึมใครจะมีใครที่จะให้คิดถึงซึ้งแล้วก็ซึ้งแล้ว
ผู้กองครับ ผมว่าเจ๊อ้อยมีพิรุธนะครับ
มีพิรุธยังไงอะจ่า
ก็ ใจพอมีเธอมามีเธอมาวนเวียนเธอยังเนียนยังเนียนกัน
ก็ผมเห็นผ้าพันแผลเปื้อนเลือดกองอยู่ในห้อง
แต่เราไม่เห็นตัวในเพลินนี่
มองกันไปมองกันมาที่ไรจะทำยังไงถ้าในใจเธอตาย
ครับ แต่ผมว่าเราควรจะต้องจับตาดูเจ๊อ้อยเป็นพิเศษนะครับ
ทำไมจ่าถึงอยากได้ตัวในเพลินคนนี้เป็นพิเศษจังนะ
ทุกครั้งที่
เอ่อ คือไอ้เพลินน่ะมันเป็นผู้ร้ายนะครับ และเราก็ควรที่จะต้องทำตามหน้าที่ครับ
จริงของจ่านะ จ่าเนี่ยเป็นตำรวจที่ดีมากเลยนะ มีความรับผิดชอบมากเลย
ฉันไม่โหดฉันไม่โหด
รู้เหลือเกินใครคนหนึ่งบังเอิญเจอหรือเปล่า